สวัสดีครับที่ร้านช่างเก่งทัพหลวงนะครับร้านเลี่ยมพระนะครับ วันนี้เราจะมาลองใช้เครื่อง imax นะครับ กับงานเลี่ยมพระนะครับ นะครับก็มี สายอ่อนนะครับ นะครับ เราใช้สายอ่อนตัวนี้นะครับแล้วก็หัวขัดตัวนี้นะครับ มาขูดไอ้กรอบ กรอบเงินชุบทองนะครับ มันเป็นกรอบเงินชุบทองนะคือมันกรอบมันหนานะครับ พับเลยไม่ได้ครับ หนามากมันต้องขูดขูดข้างในนี่ออกให้ถึงชั้นเงินนะขูดที่ชุบออกข้างในเนี่ยนะ ให้ถึงชั้นเงินแล้วถึงจะพับลงนะครับถ้าเราไปพับเลยเนี่ย มันแข็งแข็งมากเพราะมันชุบแข็งมาแล้วก็ ถ้าเราไปพับเลยเนี่ย สีทองที่เขาเคลือบมาเนี่ย มันจะเป็นรอยเยอะนะตอนพับยากมันแข็งนะครับนึกออกไหมนะครับ ผมก็เลยต้องขูดออกนะ ผมไม่รู้ว่าช่างบางคนเขาขูดกันหรือเปล่าแต่ ถ้าสังเกตดูถ้าไม่ขูดเนี่ยไม่ได้เลยก็พอดีได้เครื่องมา แบบ iMac นะครับ เขาส่งมาให้นะครับ ทดลองใช้นะครับ ก็พอดีเลย ผมก็ใช้อยู่ประจำใช้สว่านนะตัวมันใหญ่มันก็จับลำบากนะ ขูดอันนี้ครับ ขูดเฉพาะกรอบที่เป็นกรอบเงินชุบทองนะชุบหนานะพิเศษเห็นไหมหนาพิเศษ งานเขาดีนะครับงานรัดแบ็ก นะครับงานรัดแบ็กที่รังสิตนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองขูดดู นะครับฟังเสียงเครื่องนะครับเสียงนิ่มมาก นะครับผมก็จะขูดอย่างนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้แหละขูด ขูดอย่างนี้นะครับ ขูดตรงที่เราพับนะ ขูดเฉพาะที่เราพับพอ เห็นไหม ถ้าพับเลยเนี่ย ผมเคยแล้ว พับไม่ได้ นะครับ พับแล้วก็คือมันแข็งมากพอก็ชุบหนานะครับ แล้วก็ขูดให้ถึงชั้นเงิน นะครับ ขูดเลยสบายเลยปกติใช้สว่านไม่มีตรงนี้หรอกใช้สว่านโหจับลำบากปวดปวดมือนะนะครับ ก็จะขูดประมาณนี้นะครับ เอาไว้ที่กระชุบข้างในออกไปซะ สีเนี่ย นี่ครับ นี่ใบหนึ่ง ใช้ดีเลยอะ นิ่มมากเสียงเครื่องนิ่มมากนะครับ แต่เครื่องนิ่มมากเลย คุณภาพดี ตัวนี้เนี่ยใช้เก็บงานงานเลี่ยมพระได้หลายหลายอย่างนะ ทำแกนทำอะไรอย่างนี้นะเวลาเราจะขูดอะไรอย่างนี้นะ นะครับ จะได้เลย นะครับ แต่ผมมาใช้เครื่องเลเซอร์ไปแล้วผมก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้มาขูดแกนนะใช้เลเซอร์ตัดไปเลย ก็เลย ไม่ได้ทำตรงนั้นแต่สำหรับคนที่ทำมือจำเป็นมากเลย สมัยก่อนผมทำมือผมก็มีตัวเนี้ยตัวหนึ่ง แต่มันไม่ได้มีสาย อ่อนอย่างนี้ ผมเอาไว้เจาะ เจาะแทนสว่านนะ นะครับ แล้วก็ไว้ขูดแกนเวลาเราเลี่ยมเลี่ยมองค์ใหญ่แล้วก็จะไว้ใช้ขูดได้เหมือนกัน งานมือสมัยก่อนเลยนะ อันนี้ก็พอแล้วขูดแค่ถึงชั้นในเนื้อเงินนะครับ ถ้าพับเลยเนี่ยโอกาสจะจะจะหักเพราะมันหนามันแข็งมันก็มันบางทีมันจะหักเลยนะ ด้านนอกนะครับทุบมากๆหักแล้วเป็นรอยเยอะนะครับอ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ อย่างนี้นะครับเห็นไหมขูดอย่างนี้ ใช้งานดีนะครับ ถูกใจใช้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ เครื่องที่ส่งมาให้นะครับให้ทดลองใช้นะครับ สำหรับการเลี่ยมพระนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ยี่ห้อนะครับ เขามีเสามาให้เลยนะ เสามาให้นะครับ iMac นะครับมีสายอ่อนให้ อุปกรณ์นะครับข้างในนะครับ ครบทุกอย่างนะครับใช้งานได้เลยนะครับ ไอ้เครื่องตัวนี้ความแรงขนาดนี้นะเอาไปเขียนพวกทองเหลืองได้ด้วยนะ อาจจะมีหัวอีกแบบหนึ่งหัวเป็นกากเพชรอีกแบบหนึ่งนะครับหัวหัวมะเฟืองอ่ะเขียนทองเหลืองเขียนชื่อหลวงพ่ออะไรผมนี่ผมเคยทำอย่างนี้นะครับ ผมมาจ้างเขียนเขียนได้นะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเครื่องนี้นะครับใช้กับงานเลี่ยมพระ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ